หนึ่งสองสาม
สองสาม โอเคฮะ
นี่ฮะ
นี่ครับ สวัสดีครับ พวกเรา Whal & Dolph นะฮะวันนี้เราอยู่ในรายการอะไรครับคุณน้ำวน
ครับผม How to Cool Kids ครับ
ครับผมเราสองคนจะมาสอนวิธีการ
ยังไงฮะ
โอบไหล่เพื่อนนะฮะแบบจริงจังฮะ
ยังไงครับคุณ
ขั้นที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
อย่างแรกคือเราต้องมีเพื่อนก่อน อย่างผมเป็นคนหนึ่งคน
อ่า อ่า
มีคุณเป็นเพื่อนหนึ่งคน
ครับ
ก็สำเร็จ อันเนี้ยเพราะว่าถ้าผมไม่มีเพื่อน ผมก็ไม่สามารถ
โอบ
โอบไหล่เขาได้
อ่าครับผม
โอบคนเดียวก็แปลกๆฮะ
อ่า
โอบไหล่เพื่อน
งั้นขั้นตอนแรกคือต้องมีเพื่อนก่อนนะฮะ
ครับผมขั้นตอนที่สองให้พี่น้ำวนบอกฮะ
ครับผมเพื่อนผมอยู่ทางซ้ายมือผมนะฮะผมต้องมีแขนซ้ายก่อนนะฮะ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถขวามันก็ลำบาก
มันไม่ใช่
แล้วก็เอาซ้ายนะฮะแล้วก็
ขวาไม่ดีขวาไม่ดี
ครับผมแล้วก็โอบไปอย่างงี้ฮะ ไม่ใช่ฮะคุณช่วยผมแก้หน่อย
โอเคมันไม่ใช่ครับคุณอย่างนั้น
<laughs> นี่ฮะ
มันต้องอย่างนี้ครับ
ยากไปฮะมีแขนซ้ายครับ
ขั้นตอนที่สาม ต้องฝึกแขนให้มีกำลัง
ไม่งั้นยกไม่ขึ้นไม่งั้นยกไม่ขึ้น
ใช่ ต้องไปเล่นเวท
ครับผม
ให้แขนมีกำลังในการยก
เข้ายิมก่อนนะเข้ายิม
ไม่งั้นเรายกไม่ได้ฮะ
ถ้ายกไม่ได้ไปขั้นตอนที่สี่ฮะ
ขั้นตอนที่สี่ทำไมฮะ
คุณมีเพื่อนไว้คุณต้องมีประโยชน์ให้เพื่อนคุณยก
แต่ก่อนที่จะให้เพื่อนคุณยกต้องมีขั้นตอนที่ห้าครับ
ครับผม ยังไงครับ
ลองให้เพื่อนคุณไปเล่นเวทหน่อยครับไม่งั้นเพื่อนคุณจะยกไม่ขึ้น
ไม่งั้นเพื่อนเรายกไม่ขึ้นนะ
ใช่ฮะ มันยากมากเลยนะ
ครับผม
เอาหกดีไหมหก
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะ เราจะกอดคอกันให้ดูแล้วนะฮะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอเคฮะ
นี่ฮะ
นี่ครับ
How to Cool Kids กับ Whal & Dolph ฮะไว้ที่โอบคอเพื่อนนะฮะ
ฝากผลงานหน่อยนะฮะก็ Whal & Dolph นะครับ ติดตามได้ตามโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยฮะ
ใช่
Facebook IG Twitter นู่นนี่นั่นเนาะ
ที่ เต็มไปหมด
แล้วก็ ปีหน้าเราจะมีอัลบั้มเต็มชุดที่2นะฮะชื่อว่าวิลิสมาลานะครับผมก็อยากให้รอติดตามดูเนาะว่าเป็นยังไงอะไรขอบคุณมากครับ
ครับผม เจอกันครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ กดหน่อยดิ ไหว้ละกดเถอะ กดกระดิ่งด้วย กดมาให้หมดอะ ตรงที่บอกไปเนี่ยมันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเลย นะกด Subscribe อะ แล้วกดกระดิ่งอะ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะ กดเถอะ ได้โปรดนะ กดได้แล้วกดเถอะขอร้อง ขอร้องกดได้ไหม ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเลอ